สวัสดีครับพบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาประกอบโมเดลกระดาษกันอีกนะครับ ก็ คือเราจะประกอบเป็นตัว Mike Wazowski นะครับ จากการ์ตูนเรื่องอะไรนะ จำไม่ได้นะครับ Monster Inc. ป่ะ ก็ ครับส่วนประกอบมีไม่เยอะนะครับส่วนประกอบมีอยู่น้อยมาก มีอันนี้เป็นส่วนหัวนะครับ อันนี้แขน เล็บซ้ายไหล่ขวา แขนขวาแขนซ้ายเท้าขวาเท้าซ้ายนะครับก็ หมดนะครับอันนี้เอาแผ่นแพทเทิร์นออกนะครับปึ๊บ เราก็จะเหลือแต่ตัวที่เราต้องใช้นะครับ เพื่อให้พับง่ายๆนะครับพี่ก็จะใช้ สันของคัตเตอร์นะครับมา ใช่ไหมเอ่ย แขนซ้ายถ้ามันพับอย่างนี้ลงไปแล้ว มันจะติดแขนยังไงเนี่ย หรือว่าพับอย่างนี้ ก็ไม่น่าใช่คงพับอย่างนี้แล้วครับ เสร็จแล้วก็ติดลงไป แบบนี้มากกว่า นะครับ เราคลิปนี้เราจะใช้เป็น กระดาษกาว สองหน้านะครับ เพราะว่าเราลองใช้กาวร้อนแล้วก็ ไม่ค่อยเหมาะสมกับ วิธีการนะครับ เราก็จะใช้เป็นกาวสองหน้าบางแทน ใช้กาวร้อนแล้วรู้สึกว่ามันจะอันตราย นะครับ ใช้กาวสองหน้าบางแล้วเราก็ ใช้คัตเตอร์นะครับ น้องๆอาจจะไม่ใช้ก็ได้นะครับใช้กรรไกรก็ตัดยากอยู่ คัตเตอร์ก็ตัดยากนะครับ สำหรับกาวสองหน้า จริงๆใช้กาว ลาเท็กซ์น่าจะง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวคราวหน้าลองใช้กาวลาเท็กซ์กันดูนะครับ พี่นี่ก็สรรหาไปใช้ของแปลกไปเรื่อยนะครับ ก็ บางครั้งก็ได้รู้นะครับว่ามันใช้แล้วไม่ดี ก็จะได้ไม่ต้องใช้มันต่อไปนะครับ กาวสองหน้าบาง ข้อเสียก็คือมัน ไม่ได้รูปทรงตามที่เราต้องการเนาะ คราวนี้เราก็พับนะครับ พับประกอบมัน แกะฝั่งหนึ่งออกก่อนนะครับ ไม่ออก คราวนี้ก็พับครึ่งนะครับ ประกบให้ดีนะครับ นี่เราจะได้แขนที่ สองฝั่งนะครับ นี่นะครับ กล้องก็ มีความฉลาดเป็นเลิศนะครับ อยากจะจับโฟกัสตรงไหนก็จับนะครับ บางครั้งก็ ทำตามใจ เราบ้างก็ได้นะกล้องนะ คือมันเป็น auto focus ของโทรศัพท์มือถือนะครับ พี่ก็บ้าไปพูดกับกล้องนะครับ <laughs> ก็มาตัด มองเห็นไหมเอ่ย เหมือนจะไม่ค่อยเห็นนะครับ ขั้นตอนการตัดตรงนี้ ลองใช้กรรไกรตัดดูนะครับ ว่าจะ work ไหม ไม่ค่อย work นะครับ แต่ก็พอได้ครับ พอได้ ใช้กรรไกรตัดก็พอได้นะครับ แต่ตัวนี้ก็ดีตรงที่ส่วนประกอบมีไม่ค่อยเยอะนะครับทำให้ เรา ทำงานไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ คราวนี้ก็แกะตัวที่ติดด้านหลังออก ทำไมแกะเอากาวไปด้วยล่ะลูก ออกแต่กระดาษด้านหลังสิ อย่างนี้ แล้วก็พับนะครับ ติดเข้าไป อันนี้ก็จะได้แขน หน้าหลังนะครับ ต่อมา มีความรู้สึกอยากได้กาวลาเท็กซ์ที่แห้งเร็วเหมือนกาวร้อนนะครับ ทำไมพี่ช่างเป็นคนเรื่องมากขนาดนี้ แล้วก็ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ มาติด เบี้ยว เบี้ยว แกะไม่ออกอีก ต้องขออภัยนะครับที่นิ้วใหญ่ไปนิดนึง เสร็จไปแล้วนะครับ ต่อมาก็ ปึ๊บ แกะออกนะครับ คลิปของพี่เป็นคลิปที่ธรรมชาติมากนะครับ ก็คือ บางครั้งก็จะได้ยินเสียงคน ทักมาทาง Facebook นะครับ ก็เป็นน้องๆนี่แหละครับ ทักมา พูดคุยกันนะครับ ก็สามารถ ทักมา พูดคุยกันได้นะครับ ทักทายกันได้ แต่ว่าไม่ต้องส่งสติกเกอร์มาบ่อยก็ได้นะครับ เพราะว่าบางที มันไม่ได้สื่ออะไรนะครับ มันเป็นการรบกวนการทำงานเฉยๆนะครับ น้องบางคนส่งสติกเกอร์ อะไรมาก็ไม่รู้นะครับ ส่งมาอยู่นั่นแหละครับ น้องบางคนก็มาแบบ เก่งจริงวาดรูปแข่งกับผมไหม พี่ก็อึ้งอยู่พักหนึ่งครับ ทำไมไม่แข่งกับตัวเองเนาะ ชนะตัวเองเป็นการชนะที่ ดีที่สุดนะครับ อย่าไปแข่งกับคนอื่นเลย คราวนี้เราก็พับนะครับ แล้วก็ประกอบเข้า จริงๆเราควรจะพับให้มันอันนี้ก่อนนะครับ ค่อยมาติดกาว พี่นี่ก็ชอบข้ามขั้นตอนไปเรื่อยนะครับ ได้ขาแล้วนะครับ ข้างหนึ่ง เป็นขาซ้ายหรือขาขวาก็ไม่รู้นะครับ ต่อมาก็ พับยังไงเอ่ย นี่นะครับ เราก็พับตามรอย ให้หมดเลยนะครับ เมื่อเราพับแล้วเวลาประกอบมันจะประกอบง่ายขึ้นนะครับ พับให้ตรงตามรอยเลยนะครับ จึ๊บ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 นี่ นะครับ พับแล้วนะครับ บางทีกล้องอาจจะมัวมัวนะครับ ในช่วงเวลาที่พับบางทีมันก็จะ ปรับแสงเองให้สว่าง นะครับ เพราะว่า พอมือเข้ามาอยู่ในกล้องแล้วมันจะมืดนะครับ กล้องก็ฉลาดครับ กล้องก็จะปรับแสงเองนะครับ กลัวว่ามืดแล้วจะถ่ายออกมาไม่สวยนะครับ โทรศัพท์สมัยใหม่ก็ฉลาดเกินไป ในขณะเดียวกันโทรศัพท์เก่าๆ ก็ไม่ปรับให้อะไรให้เลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อยากจะบอกว่า ลืมด้านนี้ ทำไปได้นะครับ ขาเสร็จสองข้างนะครับ น่าจะเป็นขาอย่างนี้นะครับ ต่อมาเหลือลำตัว เราก็พับตามเส้นก่อนที่จะประกอบเหมือนเดิมนะครับ แต่ตรงเขาไม่ต้องพับนะ นี่นะครับ นี่ มัน ว่าไปแพทเทิร์นนี้คล้ายๆลูกเต๋าเลยนะครับ ก็พับลงไปนะครับ ปึ๊บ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  กางออก นี่ก็พับลงไปนะครับ แล้วก็กางออก พับอีก กางออกพับอีก เนี่ยนะครับเราพับเรียบร้อยแล้วต่อมาก็ กาวสองหน้าบางนะครับ ติด ให้ครบทุกมุมนะครับ แต่ไม่ต้องติดให้มันเต็มก็ได้เราติดแค่บางส่วนนะครับ ติดตรงที่เป็นสีขาวนะครับ ตรงลูกตาไม่ใช่นะ เดี๋ยวพอติดตรงสีขาว มีน้อง ไปติดตรงลูกตานี่เศร้าเลยนะครับ อย่าหานะครับ ขอร้อง อ้าว กระเด็น เหลืออีก2มุมนะครับ จริงๆใช้แค่นี้ก็น่าจะติดอยู่นะครับ ไม่ต้องใช้เยอะ ใช้เยอะก็เปลืองนะครับ คราวนี้เรามาประกอบนะครับ เริ่มจากตรงส่วนหัว เราก็ค่อยๆพับนะครับ ให้มัน มาเสมอกัน แล้วเราก็กดลงไปนะครับ นี่ครับ ให้ตรงนี้มันหักตรงมุมด้วยนะครับ ต่อมาก็ส่วนหัวด้านนี้อีกนะครับ ก็ งอลงมานะครับ ลืมแจ้ง เจ้าของ ลืมแจ้งชื่อเว็บ ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ แพทเทิร์นนี้นะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยวจะแจ้งให้อีกทีนึงว่าเป็นเว็บอะไรนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีลิงก์ให้ไปโหลดนะครับ แกะไม่ออกนะครับ ต้องอาศัยมีด อุ้ย ระวังนะครับ เดี๋ยวมีดจะบาดมือเอานะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ข้อดีของกาวสองหน้าคือ ถ้าเราแปะผิดเราก็ยังลอกมาแปะใหม่ได้นะครับ แต่ถ้าใช้กาวร้อนนี่หมดสิทธิ์เลยนะครับ ติดแล้วติดเลย อ้าว ใกล้เสร็จแล้ว แกะไม่ออกอีกแล้วนะครับ อันนี้เราจะแกะ3มุมเลยนะครับ เพราะว่าประกอบจะยัดเข้าไปทีเดียวเลย โอ้แม่เจ้ายัดยากแฮะ เอาเป็นว่าเข้าทีละมุมแล้วกัน อันนี้ก็แกะออกนิดนึงเอาเข้าใหม่ อันนี้ล่ะจะเข้ายังไง เข้าไม่ได้ ข่มขืนนิดนึงนะครับ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับประกอบ Mike Wazowski นะครับ เหลือติดแขนขานะครับเราก็จะใช้กาวสองหน้าบาง แปะเข้ามาที่ขานะครับ ปุ๊บ นี่ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ส่วนน้องๆที่รอสตีฟก็คงอีกหลายวันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ยุ่งมากเดี๋ยวต้อง ไปต่างจังหวัดอีกนะครับ ตัวสตีฟมันยุ่งยากตรงที่ มันขยับได้ด้วยนะครับมันต้องเหลาไม้มาทำเป็นแกนให้มันขยับได้ ติดขานะครับปุ๊บ แล้วก็ติดขาอีกข้างหนึ่งนะครับ ขาซ้ายขาขวา แล้วต่อมาก็แขนนะครับ แขนเราจะติดอย่างไร คงติดแบบนี้นะครับ แล้วก็ ติดเป็นข้างไหนล่ะ ข้างนี้นะครับ แล้วก็ อีกข้างหนึ่งนะครับ ติดลงไปนี่นะครับ ได้แล้วนะครับ Mike Wazowski นะครับ เราโหลดมาจากเว็บ นี่นะครับ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเนาะตัวหนังสือมัน ค่อนข้าง ศิลปะหน่อยนะครับ ชื่อว่า paperminion.blogspot.com นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วโหลดมาจาก เว็บเดียวกับ ที่โหลดนารูโตะซาสึเกะมานะครับ เดี๋ยวจะส่งลิงก์ที่โหลดให้นะครับ ก็นี่ครับ Mike Wazowski นะครับ เป็นตัวการ์ตูนสัตว์ประหลาดที่น้องๆหลายคนชอบนะครับ แล้วก็ มันจะเลิกจับโฟกัสได้ไหมเนี่ย นี่นะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับ หรือว่า แชร์คลิปของเราตาม YouTube หรือ Google Plus อะไรก็ได้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ มาดูด้วยนะครับ จะได้มา สร้างงานศิลปะต่างๆกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ